สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้วิธีการใช้ Vernier Caliper แบบความละเอียด 0.02 mm กันนะครับ เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของ Vernier Caliper กันก่อนนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ เราจะเรียกว่า ปากวัด ภายนอกนะครับ ส่วนข้างบนนี้นะครับ เราจะเรียกว่า ปากวัด ภายใน นะครับ ปากวัดภายนอกก็เอาไว้วัดขนาดภายนอก เช่นเส้นผ่าศูนย์กลาง ความกว้าง ความหนานะครับ ความยาว นะ ปากวัดภายในก็ไว้วัดช่องหรือขนาดที่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งก็จะไว้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในนะครับ ขนาดของช่องนะครับ สี่เหลี่ยมอะไรนะครับ มีส่วนหนึ่งที่วัดได้นะครับ เราที่อยู่ปลายท้ายมันจะยื่นออกมานะครับ เวลาใช้วัดเราเรียกว่า ก้าน วัด ความ ลึกนะครับ ทีนี้ในหนังสืออาจจะใช้ชื่อต่างกันนะครับ โดย ปกติมันก็ควรจะใกล้เคียงกันนะครับ นอกจากปากวัดทั้ง 3 แล้วเรายังมีส่วนนะครับที่เป็นไม้บรรทัดนะครับ ที่มีตัวเลข 0 ถึง 150 เนี่ยครับ เราเรียกว่าสเกลหลัก นะครับ เราจะใช้อ่านค่า นะครับในหน่วยมิลลิเมตรนะ ทีนี้ในทศนิยมของมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ส่วนที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ เราเรียกว่าสเกลรอง ครับ หรือสเกลเวอร์เนียร์ นะครับ ก็คือตามชื่อเลยก็คือเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ ส่วนที่เราจะใช้ก็คือส่วนล่างเนาะจะเป็นมิลลิเมตร ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นนิ้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยมิลลิเมตรนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นนิ้ว นะครับ เราเป็น SI เนาะ เราจะใช้ข้างล่างก็คือเป็นมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะอ่านค่านะครับ เราก็จะอ่านค่าจากสเกลหลักก่อนนะครับ ใน มิลลิเมตร แล้วเราจะอ่านค่าจุดทศนิยมของมิลลิเมตรนะครับ ที่สเกลรองต่อนะครับ โดยที่แต่ละช่องบนสเกลรองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0.02 นะครับ การอ่านค่าบนสเกลหลักเราจะใช้ขีดศูนย์นะครับ ขีดศูนย์ตรงนี้นะครับ ของสเกลเวอร์เนียร์นะครับ เพื่อจะชี้อ่านค่าบนสเกลหลัก การอ่านค่าบนสเกลรองนะครับ เราจะดูว่าขีดไหนของสเกล เวอร์เนียร์ที่ไปตรงกับขีดสเกลหลักเราจะอ่านที่ขีดนั้นนะครับ ในกรณีที่มันพอดีเป๊ะนะครับ อย่างเช่น 10 เป๊ะเลย นะ ขีดศูนย์ของสเกล เวอร์เนียร์ก็จะชี้ที่ขีด10ของ สเกลหลัก และอีกขีดหนึ่งที่จะตรงก็คือขีด10ของสเกลเวอร์เนียร์นะครับ ตรงนี้มันจะตรงด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช่ล่ะถ้ามันขยับนะครับมันเช่น10กว่าๆขยับจากขีด0มา1ขีดก็คือขีดละจุด02นะครับ มันก็จะได้เป็น 10.02 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าขยับไปขีดที่2นะครับ ก็จะเป็น 10.04 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าขยับมาอีกขีดก็จะเป็น 10.06 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าขยับมาอีกก็จะเป็น 10.08 มิลลิเมตร แล้วก็ไปถึง1นะครับ ก็จะเป็น 10.10 มิลลิเมตร นะครับ นะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการอ่านค่ากันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราอ่านค่าจากสเกลหลักโดยใช้ขีดศูนย์ของสเกลเวอร์เนียร์นะครับ เราจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะ นะครับ อยู่ที่ 15 มิลกว่าๆนะครับ เพราะนั้นจากสเกลหลักเราอ่านได้ 15 นะครับ เราก็มาดูสเกลเวอร์เนียร์ครับ ขีดไหนตรง ผมเห็นนะครับ สายตาแต่ละคนจะเหมือนกันนะ ผมเห็นที่ขีดนี้ นะครับ ขีดที่ 6 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อ่านค่าได้เป็น 15.60 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างถัดไป ขีดศูนย์อยู่ตรงนี้นะ เลย 30 มา 2 ขีดก็คือ 32 นะครับ แล้วก็มาเล็งต่อครับว่าไหนตรงนะครับ มันจะน่าจะ ตรงนี้ตรงนะครับ ขีดที่ตรงของเวอร์เนียร์ก็คือ 1 กับอีก 1 ขีดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ 1 กับ 1 ขีดก็คือ 1 นะครับ คือ 0.12 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านได้เป็น 32.12 มิลลิเมตรนะครับ ดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ขีดศูนย์ของ สเกลเวอร์เนียร์อยู่ตรงนี้นะครับ ชี้อ่านค่าบนสเกลหลักได้เป็น 35 นะครับ 35 ก็มานั่งเล็งกันต่อครับว่าสเกลเวอร์เนียร์ตรงไหนตรงเนาะไม่ถึง 6 ก็ 6 เบี้ยวแล้ว 4 ก็เบี้ยวนะครับ 4 5 นะครับ ผมเห็น ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือเลข 5 พอดี เราจะอ่านได้เป็น 35.50 มิลลิเมตรนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ตัวอย่างมีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้ Vernier Caliper นะครับในการที่จะวัดขนาดนะครับ แล้วก็การอ่านค่านะครับ ส่วนประกอบต่างๆของ Vernier Caliper ครับ